แต่หอบรถ40,000กว่าโลบ่ได้เบียดบ่เรียกว่าได้เบียด
ของข่อยยังดูดสดเลย ดูดสดได้แสนกว่า
บ่ใส่กองนี่แหม
สวัสดีครับผม
ของข่อยยังดูดสดได้แสนกว่ากิโล
ใส่กองนี่
นี่
20,000 โลเขาก็เบียด
ย่างอะไรใส่ปิ๊บใส่ปิ๊บลงไปเนี่ย
ใส่หลายหน้าตะไคร้ใส่หลายบ่
อบอะไรอยู่ในเนี้ย
เพียงตะไคร้ใส่หลายบ่ ตะไคร้
เขาอุ่นผิงไฟเปล่าวะ
ไม่ต้องผีเยอะๆอีกบ่
ฮะ
เอาค่าอีกแล้วเนาะ แล้วรถนี้เราอยู่บ่
ดูกันว่าตัวไหนสุก
แล้วจะเสียบไปใส่
น่าจะประมาณ10 นาทีแล้ว
เอา หัวอ่อนบ่
ไก่บ้านครับผมไก่บ้านเอามาอบ นะครับผม ไม่ใช่ไก่สดแต่อย่างใดครับ
หลายเลย ปืนลูกปืนจริงเลย
ทีแรกว่าจะอบฟางครับแต่ฟางที่นาไม่มีครับ
ครับ 22
ก็เลยต้องอบ
38
เตาแทน
เอเล่
มาดูกันว่าจะสุกหรือเปล่า
เอาไว้ที่
หม้อนี้ต้มอะไรพี่
ข้าวต้ม
ฮะ ข้าวต้ม
ยังอยากผลอยู่
ข้าวต้มมัดเหรอ
เขาวันที่7แล้วเรื่องที่7ไปเลยคือบ่มีละ บ้านเฮา แต่วันที่7โอเคอยู่ แต่ว่าถ้าเกิดหอวันที่10เด้
อันนี้คนคกแตกของจริง คนคกแตกนี่ของจริง อันนี้คือไส้มัน และนี่คือตัวไก่มัน ตัวไก่มันรออบอีกทางหนึ่งเพราะว่าอบ2ตัวก่อนหน้านี้แล้ว
เสียอย่างเดียว
ค่าน้ำมัน
มึงได้เสียค่าแบตแล้วจังหน่อย
โอ้ยดอกค่าแบตดอก
หมายซ้ำรถละข่อย
อ่ะ
เออ
อุ้มบ่ได้ข่อยไปเดี๋ยวน้อยแห้งมีแต่งานถิ่มซุ่มเราไถมาให้บักตุยส่ง
60มา2,000เอาไปเสียเงินเขา ได้ห้างสามดันบ่อไปฟรีลงของเก่า
ตายแล้วตายแล้ว
อันนี้คือรากคามัน อันนี้คือต้นมัน
70บ่
ไม่เรียว
6040
ตอนนี้20 วันนาทีแล้ว ยังไม่เสร็จ
ที่แรกเราใส่สปริง4,500มันจัดแห้งเราถอดออก การเอาทางอ่อนตุ้ย
อย่ายังตำใส่เครื่องตัวบ่ได้หยัง
ตอนนี้ยังตำอยู่
โอ้ซอยสาวคือจั่งเก่งกว่านี้นะ
ตำเครื่องอยู่ ตอนนี้ก็ซอยคาอยู่ครับ ตอนนี้ยังซอยคาอยู่ครับผม
ที่เก็บ บ่ซ้ำรถมันโอ้ย50
ต้องละเอียด
รถไอ้มาโนฮะโอเค
เออ มันสู่รถ ซอยละเอียดละเอียดคือซ่าจำงับเอารถบ่วะ
ได้แล้วบ่
ยาก
บ่แม่นแล้วล่ะ ทั้งใหญ่ๆๆซ้ำนึงก็ฟักเอาบัดเฮ้ย
โอ้โห โคตรแข็ง
ฟักเอาว่าซั่น
นี่ตับไปเลยนี่ อ้าวกระเด็นแล้ว
แม่งซักมาหาอุดมาบอกว่าแห้งบ่เข่าเลย
เทคนิคเดียวกับสับหมูเลย ตับจนครกระเบิด
ตายแล้ว
แล้วดูนี่ครับ ช้อนเงี้ยงเลย เงี้ยงเลยอะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วสามแง่งเงี้ยงเลยอะ ตอนนี้ก็เลยไป20 นาทีกว่าแล้วครับ จะกระชั่วโมงกว่าแล้ว เกือบจะ สองทุ่มครึ่ง แล้ว ไม่รู้จะเกรียมหรือจะไหม้ครับผมมาดูกัน
กลายเป็นแบบคือเก่า
ยัด
ขากตุบกะแล่นแบบบ่ท่าไผแล้วเนาะ
มีไผที่มันตัวตัวไปตัวมันเหรอเนี่ยครับ
ขากตูบอยู่อันนั้นเด้มองทางลงไปหน้าเด้ตั้งแต่ก่อน ขากตูบ คือมีหยังนี่กินคุลุมคุลุมคุลุมพูดว่า อยู่หยังเนาะแล่นแบบ แค่เดียวหอดหน้ากักเลยแล้ว
400 เมตรซ้ายเด้ พุ่งเว้ย เมื่อยปานใดก็บ่เศร้า
บ่แม่นเป็นกิโลพุ่นบ่
เนี่ยขาดีได้บัก
นั่งวะ
มันบ่มีขาต่ำด้วยนี่ขาต่ำมันหลุดไปเลยเด้
จบละ ก็สินั่งเด้ นั่งอยู่ใส่กันเลยนะ ใกล้แล้ว